สวัสดีครับพบกับช่องกบวน ชาแนลนะครับวันนี้กบวนพอดีผ่านมานะครับกบวนพามาชมรถไถคูโบต้านะครับแหละ อ่า รถเกี่ยวเข่านะครับรถไถปั๊มครับ นะครับไปที่ ดี ซี เจ็ดสิบนะครับสวยๆนะครับนะครับ นะครับ พอดีผ่านมาพอดีนะครับกบวนเห็น สวยงามนะครับแบบเนี่ยครับนี่รถไถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับสวยๆนะครับนะครับ นะครับมาชมน้ำกันเด้อครับวันนี้พามาชมรถคูโบต้านะครับ นะครับรถไถคูโบต้ากับรถเกี่ยวข้าวนะครับนี่ก็ นะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดคูโบต้านะครับสี่สิบแรงนะครับว่าไงรถรถสี่สิบแรงครับ เดี๋ยวนะครับ ชมกันเด้อครับ นี่นะครับแต่มีรถเกี่ยวเข่านะครับรถเกี่ยวเข่ากับเป็น ดี ซี เจ็ดศูนย์นะครับสวยๆนะครับนะครับ นะครับสวยงามนะครับ อ่าพอดีผมวนผ่านมาพอดีนะครับก็เลยขอเป็นไทยนะครับให้พี่น้องในเบิ้งนะครับ อ่าทางไหนก็จะเป็นรถเกี่ยวเข่านะครับครับ ดี ซี เจ็ดสิบเหมือนกันนะครับนะครับ โอ้สวยๆงามนะครับนะครับ ชมกันเลยครับนะครับ อ่าผางนะกับรถเกี่ยวเข่านะครับ ตัวนั้นก็ ดี ซี เจ็ดสิบเหมือนกันนะครับ อ่าถ้าผู้ใดท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อครับว่าเดี๋ยวกบวันก็จะให้เบอร์โทรเซลกันไปนะครับ พอดีผ่านไปผ่านมากอะ มาถ่ายพี่น้องในเบิ้งนะครับให้ชมกันนะครับ อ่าเพื่อเป็นทางเลือกว่าผู้ใดหารถไถนะครับ หารถไถหารถเกี่ยวเขานะครับหรือว่าอยากปรึกษานะครับ ครับ ปรึกษาก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวกบวันเด็กใส่เบอร์โทรเซลกันไปนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ มันลงใหม่ๆเลยนะครับ มันก็จะมีทีมงานดูแลนะครับอย่างดีบริการลูกค้าสุดยอดนะครับ นะครับ ครับผู้ใดอยากรู้ว่าอยู่หม่องใดก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับผมวันก็จะบอกพิกัดนะครับ นะครับ อยู่เป็นรถเกี่ยวเขานะครับสวยๆงามๆนะครับนะครับ เดี๋ยวครับ พาชมกันเด้อครับนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ ชมกันเลยครับตั้งหนานะครับ ครับ สวยงามนะครับ นะครับ อันนี้ก็สิแม่นสิมาลงไม้นะครับ ยังไม่ได้ใส่หลังคานะครับเนี่ยครับ ผมว่าก็ขอจบคลิปตรงนี้เด้อครับอ่าพอดีผ่านมาพอดีแล้วครับ ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ